สวัสดีครับ ผมนายศิริพงษ์โหนะครับผมโค้ชหนุ่มนะครับผม วันนี้จะมาทำกิจกรรมนะครับผมในโรงเรียนราชภัฏ ราชนครินทร์นะครับผมครั้งที่1นะครับผมวันนี้จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวเรื่อง ถูพื้นในโรงอาหารนะครับผมเชิญรับชมได้เลยครับเชิญครับ
ได้เลยก็ไม่ได้
ครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของวิชาการจัดการนะครับผมทรัพยากรมนุษย์ คณะวิทยาการการจัดการนะครับผมสาขา การจัดการนะครับ โดยอาจารย์วัฒนา พิราจันทร์นะครับผมก็ได้ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับก็ชวนเพื่อนๆนะฮะ มาช่วยกันทำความสะอาดในมหาลัยกันนะครับผมส่วนไหนที่ยังดูไม่ดีก็มาช่วยกันนะครับ สวัสดีครับ